ข่าวดีที่หายใจโล่งงอก แต่จะยั่งยืนแค่ไหน คุณเคยคิดหรือไม่ว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกวันนั้นสะอาดเพียงพอหรือเปล่า ในช่วงเช้านี้ของกรุงเทพมหานครค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ได้อยู่ในระดับที่ไม่เกินมาตรฐานที่กำหนดและยังมีแนวโน้มที่จะลดต่ำลงอีกด้วย นี่คือข่าวที่น่ายินดีสำหรับทุกคนที่กังวลเรื่องสุขภาพ แต่สิ่งที่หลายคนอาจพลาดไปก็คือปัจจัยอะไรที่ทำให้ค่าฝุ่นลดลงจริงๆ และจะรักษาระดับนี้ไว้ได้นานแค่ไหน มาไขว่คว้าเรื่องราวให้เห็นภาพกันชัดเจนขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังไม่คุ้นเคย PM 2.5 หรือ Particulate Matter ขนาด 2.5 ไมครอนนั้น คืออนุภาคเล็กจิ๋วในอากาศที่สามารถแทรกซึมเข้าไปในปอดและกระตุ้นปัญหาสุขภาพต่างๆ เช่นอาการหอบหืด หรือแม้แต่โรคหัวใจได้ง่ายๆตัวอย่างเช่นหากคุณออกกำลังกายกลางแจ้งในวันที่ค่าฝุ่นสูงก็อาจเสี่ยงต่อการสูดดมอนุภาคเหล่านี้เข้าไปมากเกินไป ดังนั้นการตรวจวัดค่าฝุ่นอย่างต่อเนื่องจึงเป็นเรื่องสำคัญมากตามข้อมูลล่าสุดจากศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 07:00 น.ค่าที่ตรวจวัดได้อยู่ระหว่าง 7.1 ถึง 24.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มคกบม โดยทุกพื้นที่ที่ตรวจสอบแล้วไม่เกินมาตรฐานที่กำหนดไว้ที่ 37.5 มคกและบม และเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของเมื่อวานนี้ค่ากำลังลดลงอย่างชัดเจน ซึ่งอาจมาจากปัจจัยต่างๆ เช่นลมที่พัดพาเอาไฟป่า หรือมลพิษออกไปหรือแม้แต่มาตรการลดการใช้รถยนต์ในเมือง แต่ที่นี่คือจุดที่อาจสร้างความเห็นต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่าการลดลงชั่วคราวนี้ไม่ได้เป็นข่าวดีที่แท้จริง เพราะต้นตอของปัญหาฝุ่นละอองส่วนใหญ่มาจากการเผาฟางในภาคเหนือหรือกิจกรรมทางอุตสาหกรรมที่ไม่ได้ถูกแก้ไขอย่างถาวร คุณคิดอย่างไร การพัฒนาเมืองอย่างกรุงเทพที่ต้องเผชิญกับการเติบโตทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับมลพิษอากาศนี้ทำให้เราต้องถามตัวเองว่าเราจะพึ่งพาข้อมูลเช่นนี้เพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปล่า อย่างเช่นการเลือกใช้ขนส่งสาธารณะแทนรถส่วนตัวเพื่อลดฝุ่นเพิ่มเติม ในที่สุดแล้วข่าวนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนใจให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสิ่งแวดล้อม แต่ก็เปิดประเด็นใหญ่กว่านั้น เราจะแก้ปัญหามลพิษอากาศได้จริงๆด้วยมาตรการระยะสั้น หรือต้องมีนโยบายที่ยั่งยืนมากขึ้นแค่การลดค่าฝุ่นวันนี้ยังไม่พอ แต่ส่วนใหญ่คนมักมองข้ามจุดนี้ไป บอกความเห็นของคุณได้เลยในคอมเมนต์ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการแก้ปัญหาฝุ่นต้องเริ่มจากทุกคนในสังคมไม่ใช่แค่รัฐบาลคนเดียว